ศิลปะสาระดนตรีมาดูหลักการขับร้องเพลงไทยกันนะครับหลักการและวิธีการขับร้องเพลงไทยเพลงไทยประกอบด้วยเพลงไทยเดิมและเพลงไทยสากล เพลงไทยเดิมเป็นเพลงที่ประพันธ์ขึ้นตามหลักดนตรีไทยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะประจำชาติที่มีลีลาการขับร้องการเอื้อนและการบรรเลงแบบไทยเนื้อเพลงมีลักษณะเป็นคำประพันธ์ประเภทต่างๆเพลงไทยสากลเป็นเพลงที่มีเนื้อเพลงเป็นภาษาไทยแต่ใช้วิธีการประพันธ์เพลงแบบดนตรีสากล และใช้เครื่องดนตรีสากลบรรเลงคํานองไม่ใช้เสียงเอื้อนหรือใช้เสียงเอื้อนเล็กน้อยนะครับหลักการและวิธีการขับร้องเพลงไทยขั้นตอนการฝึกร้องเพลงไทย 1. ฝึกอ่านเนื้อเพลงให้ถูกต้องตามวร็คตอนของคำประพันธ์ 2. ฝึกการฟังระดับเสียงของตัวโน้ตพร้อมกับเปล่งเสียงตามตัวโน้ตในระดับเสียงต่างๆ 3ฝึกการอ่านตัวโน้ตและเปล่งเสียงตามจังหวะตัวโน้ตในทำนองเพลง 4. ฝึกร้องเพลงโดยใช้เนื้อร้องมาร้องตามระดับเสียงและจังหวะของทำนองเพลงหลักการร้องเพลงไทย 1. การออกเสียงและเปล่งเสียงให้ถูกต้องควรออกเสียงให้เต็มเสียงและเปล่งเสียงให้ถูกต้องชัดเจนทั้งพยัญชนะวรรณยุกต์และคำควบกล้ำ 2. การหายใจการหายใจเข้าออกต้องสอดคล้องกับการร้องเพลงเนื่องจากต้องอาศัยลมหายใจในการเปล่งเสียง 3. การมีอารมณ์และความรู้สึกรวมกับเพลงผู้ร้องควรปรับอารมณ์และความรู้สึกให้เข้ากับเนื้อหาและความหมายของเพลงเพื่อจะสื่ออารมณ์ของเพลงได้ถูกต้อง 4. ท่าทางประกอบ ขณะร้องเพลงควรแสดงท่าทางที่เหมาะสมและสร้างบรรยากาศให้ผู้ฟังได้มีอารมณ์ร่วมกับเพลงที่ร้องนะครับการขับร้องเพลงไทยในอัตราจังหวะสองชั้นการขับร้องเพลงไทยนอกจากจะต้องเปล่งเสียงตามระดับเสียงของทำนองและจังหวะของทำนองเพลงแล้วจะต้องมีรูปแบบจังหวะเข้ามาบรรเลงประกอบการร้องเพื่อเป็นการควบคุมจังหวะช้าเร็วของบทเพลง การขับร้องเพลงไทยในอัตราจังหวะสองชั้นมาดูตัวอย่างเพลงไทยอัตราจังหวะสองชั้นที่ใช้ในการขับร้องกันนะครับเพลงลาวเสีงเทียนเนื้อร้องคุณหญิงชิ้นศิลปะบัลเลง mm -hmm.